ถึงกับรอช่างไม่ไหว เดอะร็อคพังประตูบ้านไฟฟ้าของตัวเอง เนื่องจากรีบไปทำงาน และไม่อยากเสียเวลารอช่างซ่อมเป็นชั่วโมง เป็นที่รู้จักกันดีสำหรับนักแสดงกล้ามโตอย่างเดเวย์จอห์นสัน หรือที่ทุกคนรู้จักกันในนามว่าเดอะร็อคนักแสดงชายในแวดวงฮอลลีวูดที่มีผลงานการแสดงมากมาย ไม่ว่าจะเป็น The Fast and Furious Rampage Jumanji และผลงานดังๆ อีกมากมาย โดยเมื่อวันที่ 19 กันยายนที่ผ่านมา ในวันวุ่นๆของเดอะร็อคนั้น เขารีบจะออกจากบ้านไปทำงาน แต่เกิดเหตุขัดข้องเมื่อละแวกที่พักของเขาได้ประสบปัญหาไฟฟ้าดับ เนื่องจากมีพายุรุนแรงเข้ามาทำให้ประตูบ้านที่เป็นระบบไฮดรอลิกของเขานั้นเปิดไม่ได้ ซึ่งเขาได้โทรตามช่างให้มาซ่อมแล้ว แต่ก็อดใจรอไม่ไหว เพราะต้องรีบไปทำงาน จึงได้ตัดสินใจพังประตูบ้านของตนเอง โดยหลังจากนั้น1ชั่วโมงต่อมา หน่วยรักษาความปลอดภัยของเดอะร็อคได้พาช่างมาซ่อมถึงที่บ้าน ถึงกับต้องตกใจที่ประตูถูกทำลาย ว่าเขานั้นทำมันไปได้อย่างไร
They're taking the gate, just putting in the grass temporarily.
อย่างไรก็ตาม สามารถติดตามข่าวสารข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ด้านล่างเลยค่ะ